สวัสดีครับ อยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ วันนี้คุณหนึ่งก็พามาเที่ยวอีกแล้วนะครับ วันนี้มาเที่ยวคาเฟ่นะครับ ชื่อร้านว่า Canary Farm Coffee นะครับ เป็นแนว Restaurant and Restaurant นะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ใกล้น้ำตกขุนกรณ์นะครับ แล้วก็ใกล้แม่น้ำลำธารนะครับ มีทั้งคาเฟ่ มีทั้งอาหารด้วยนะครับ ก็บรรยากาศที่เราอย่างที่เราเห็นนั่นแหละก็คือ มีแม่น้ำผ่านตรงนี้วิวธรรมชาติด้วย แล้วก็มีพุ่มดอกไม้ตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องมาถ่ายรูปตรงนี้แหละนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันครับ นี่คือบรรยากาศนะครับนะ Canary Farm Cafe and Restaurant นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เขาว่าบรรยากาศดีมากเลยนะ จัดมุมได้สวยงามมาก เดี๋ยวเราลองถ่ายดูบรรยากาศตรงนี้นะครับ แนวมุมธรรมชาตินะครับ นี่แหละโอ้ Canary Farm โอ้สวย ตัวเองบรรยากาศดีเนี่ยโอ้ใกล้แม่น้ำลำธารด้วยนี่มุมครับมุมทางนี้มุมถ่ายรูป
ไม่น่าไปนู่นเลยนะเนาะ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันนะครับว่ามีมุมอะไรบ้างนะครับโอ้วันนี้คนเยอะพิเศษนะเนี่ยโอ้เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันนะครับ มุมสวยเนาะ เดี๋ยวมุม ที่นั่ง กินต่างๆ ไปเข้ากันเลย
ข้างใน
โอ้โห เช็คอินก่อนเช็ค วัดก่อนนะครับ เนี่ยบรรยากาศนะฮะ รอบๆแนวริมน้ำนะ มีระบบสแกนเพื่อดูเมนูด้วยนะครับ นะก็เป็นเมนูแบบไหนบ้าง นะ ก็จะเห็นเมนู อาหาร ก็สแกนได้นะครับ โอ้ผมว่าบรรยากาศนี้คือใช้ได้เลยนะ อากาศถือว่าโอเคมากเลย บรรยากาศ มันเป็นลำธารนะครับธรรมชาติมันเหมาะกับร้านคาเฟ่ประมาณนี้แล้วนะครับ หลายคนก็ มา กันเรื่อยๆนะครับ และเยอะด้วยเพราะบรรยากาศดีร่มรื่นนะครับ ให้ดูบรรยากาศใกล้ๆแล้วกัน เนี่ยหลายๆคนนะฮะ ถ่ายรูปบ้างสั่ง pre-order ต่างๆมีทั้งอาหารแล้วก็ ข้าวกาแฟนะฮะน้ำดื่มนะครับ นะ ประมาณนี้ บางคนก็ถ่ายรูป ตรงแม่น้ำนะครับใกล้ๆตรงนี้นะฮะ บรรยากาศคือใช้ได้นะครับ ตอนนี้เราจะไปถ่ายรูปกันนะครับ ดูมุมต่างๆนะครับ แต่มุมทางเข้าเนี่ยเห็นถ่ายรูปเยอะนะครับเดี๋ยวเราไปถ่ายตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง นี้เรามาถ่ายมุมนี้บ้างนะครับ หนึ่ง สอง โอเคแต่ตอนนี้เราจะเดินไปดูบรรยากาศทั่วๆนะครับ จะไปหามุมถ่ายรูปนะครับ ไปนู่นไปสะพานนู่นอ่ะ นี่บรรยากาศนะครับ โอ้บรรยากาศดีมากๆผู้คน เยอะนะครับขนาดช่วงโควิดนะครับ บรรยากาศที่เราเห็นนะฮะ มีมุมนั่งเยอะเลย มุมถ่ายรูปเนี่ยธรรมชาตินี้ นักท่องเที่ยวจะชอบกันนะครับ นี่
โอ้ นั่นไง
ไปสะพานก่อนไหม โอ้โห
เหมือนแฟนอันน้องว่ามันใจ คุณหลังแบบ
เดี๋ยวเราจะถ่ายมุมนี้บ้างนะครับ มุมกว้างๆนะ อ่ะได้ภาพนะ หนึ่งสอง หลังจากถ่ายมุมเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราไปมุมนี้บ้างนะฮะ มุมต้นไม้สะพานนะครับ เนี่ยเราจะไปถ่ายกัน ว่ามีมุมอะไรบ้างเห็นไหมนักท่องเที่ยวก็ถ่ายรูป บรรยากาศกันนะครับ ไปทางไหนทางนี้เนี่ยนะตัวเอง ไปสุดก่อนเดี๋ยวก็มา โอ้ยมีแปลงกุหลาบด้วยนะครับเนี่ย โอ้โห มุมสวยครับ เนี่ยมุม แต่ละมุมครับ เนี่ยตรงน้ำริมธาร เดี๋ยวเราถ่ายมุมนี้แหละตัวเอง ตรงนี้สวย เนี่ยมุมสะพาน
นี่
โอ้ยสวย
ก็สะพาน
นี่มุมตรงนี้ ถ่ายมุมตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้สวยดี ผมก็ชอบมุมเนี้ยมุมที่สะพาน ข้างล่างนะฮะ โอ้สวยสวย เดินมุมนี้ด้านสุดๆนะฮะก็ เป็นมุมนั่งเล่นอีกมุมหนึ่งนะครับ เป็นมุมบรรยากาศสวยงามมาก โอ้โห โอ้ยสวยอ่ะ บรรยากาศดีมากเลย
ถอดรองเท้าเดินไม่ได้
นี่โมชอบมุมเนี้ยชอบมุมนี้ สวย เนี่ยกับแม่น้ำนะครับตรงนี้นะครับ หนึ่งสอง เดินมาดูมุมนี้บ้างนะครับ น่าจะเป็นสวนมุมต่างๆน่ารักน่ารักนะฮะ ดอกไม้ นี่ นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกัน ถ่ายรูป โอ้วิวสวยนะเนี่ย ก็เป็นมุมแบบนี้นะครับ อ๋อตอนนั้นน่าเป็นรีสอร์ทนะ ข้างบนนะครับ น่าเป็นรีสอร์ท มีที่พักอาศัยเยอะเลยนะครับ จุดมุมถ่ายรูป
เธอถ่ายให้หน่อย
นักเที่ยวก็ถ่ายรูป ต่างๆนะครับ นี่ โอเคเดี๋ยวจะถ่ายมุมนี้บ้าง ตัวเองนั่งเลยตัวนี้ นั่งตัวนี้ มุมนี้
ดู
โอ้โห เอาลองมุมนี้
มีดอกสวยเนาะ
เอาลองดูหนึ่ง สอง ตอนนี้เราก็เดินกลับมา หามุมต่อไปนะฮะ ผู้คนก็ยัง มากันเรื่อยๆนะครับ โอ้วิวสวยมากเลย เป็นบรรยากาศนะ นั่งได้นะครับชิมบรรยากาศต่างๆ ตรงนี้นะครับ ร่มรื่นดีนะ โอเคน้ำได้แล้วนะ ได้แล้วนะครับ เมนู ตรงนี้กับน้ำดื่มนะครับ ครับโอเคนะฮะตอนนี้ผมก็สั่งวานิลากับวัฟเฟิลเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้ มันคล้ายๆตรงนี้แหละ ก็อิ่มไม่อิ่มไม่รู้แต่น่าทานมากเลยนะฮะ แล้วก็น้ำดื่มนะผมสั่งมานะครับ บรรยากาศในตรงนี้มันโอเคอะ อยากมีบ้านแบบนี้เลยนะ ใกล้ๆติดน้ำลำธารตรงนี้นะครับ แล้วก็ มันสงบดีอะฟังเสียงน้ำธรรมชาตินะครับ แล้วก็มุมถ่ายเยอะมากเลย นะครับ เดี๋ยวผมลองชิมสักหน่อย อร่อยนะครับ ใครไม่ต้อง บางคนเนี่ยอยากทานข้าวก็ได้นะครับ มีข้าวเมนูข้าวแล้วก็ขนมแล้วก็น้ำเมนูน้ำต่างๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็ ทานอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็จะถ่ายบรรยากาศให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันว่าตรงนี้มีอะไรเด่นๆแล้วก็น่าถ่ายรูปบ้างนะครับ หนึ่ง สอง ตอนนี้มาถ่ายมุมนี้บ้างนะครับ นี่สวย
ใช่ไหน
ฮะ มุมนี้สวยดี
ตู้นะแสงเข้าอ่ะ
เฮ้ยสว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 ยอยู่
ก็เท่เลยก็ถ้าพยายามที่เห็นต้นไม้ก็ต้องเห็นรถอะ
ฮะ โอ้โห
ในไทยอ่ะ
เดี๋ยวเราถ่ายมุมนี้บ้างนะครับ ในมุมนี้สวยครับหนึ่ง สอง เดี๋ยวดูมุมนี้บ้างนะครับ มุมดอกหญ้าตรงนี้ เฮ้ยผมว่าสวยนะ พร้อมนะหนึ่ง สอง ตอนนี้ให้แฟนถ่ายนะ เอ็กซ์ห้า
คือเราถ่ายวีโอใช่ไหม
เอา ครับเนี่ยคือบรรยากาศนะครับที่ผมพามาที่ Canary Cafe นะครับ กึ่งแบบแนวรีสอร์ทมีอาหารมีกาแฟมีน้ำดื่มหลายๆอย่างดูบรรยากาศแล้วเราเห็นเนาะ หลายหลากหลายมุม แล้วก็ แถวแม่น้ำนะครับ แม่น้ำตรงนี้นะครับ ก็เราจะได้เห็นถ่ายรูปต่างๆมีทั้งถึงนู่นเลยนะ ไกลมาก นะครับแล้วบรรยากาศโคตรดี นะครับ โอเค เดี๋ยวคุณดิงก็จะถ่ายรูปให้กับแฟน สักแป๊บหนึ่งนะตอนนี้ก็อย่าปิดคลิปประมาณนี้แหละเดี๋ยวมาดูรูปภาพแล้วก็วิดีโอในคลิปนี้แล้วกันว่า ร้านคาเฟ่เปิดใหม่ตรงนี้ จะถูกใจกับท่านผู้ชมหรือเปล่าผมว่าขนาดนี้ณตอนนี้ นักท่องเที่ยวมาเยอะคือต้องถูกใจอยู่แล้วนะครับ เผื่อนักท่องเที่ยวคนอื่นคนไหนยังไม่ได้มาก็ มาเที่ยวกันนะครับโอเควันนี้เพียงแค่นี้นะฮะฝากกดติดตามช่องคนหนึ่งไปเอาปลาม่วนปลากินนะครับ สวัสดีครับ